โอเคครับทุกคนสวัสดีครับอยู่ผมกับเกมตีตุ่นนะครับทุนสองร้อย ไป ตีแค่ หนึ่งครับตีหนึ่งนะครับ ผู้เล่นสองคน ห้องก็กระตุกนิดนึง โอเค สวยอยู่ครับ กระตุกแล้ว เอา ระเบิดมา สวยอยู่ ตัวใหญ่มาก่อนตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ไม่มาเลย ยากเหมือนกันนะ ไม่มาแล้วอ่ะ ตีอะไรไม่ค่อยแตกอะตัวใหญ่ตัวนึง ไม่ฟุกเลยเหรอ ตัวใหญ่ไม่แตกเลยเหรอ งานเข้าแล้ว อ้อย โอ้โห ใกล้แล้วทุกคน เอาไงให้ขึ้นดีวะ สวยอยู่ โอเค ยังมาอยู่ครับ อืมของเราปะเนี่ยไม่ใช่ นึกว่าของเราเหลือเก้าแล้ว โอ้โหเชี่ยตัวนี้เก้าทีตีไปหายหมดเลย ก็เสียทุกคนคลิปนี้ไม่ได้ไม่ขึ้นเลยเห็นปะพยายามตีครับผมอะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ